ทำ quest กลิ้งรอบวิไลครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอาการ frame rate ตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะกูปรับภาพกลางเลยดีกว่า ด่าซะแล้วได้เวลานำทางสายซิ่ง
Here, behind you.
ไป spacebar ตึงตึง โอ้ easy ว่ะ ใช้ได้ไม่เจ๊งนี่วะโอเค กูต้องทำอะไรวะ ใช้กดสีใช่ไหมอ๋อกดสีแล้วก็ปล่อย ตกโอเคโอเค ตั้งใจ ตั้งใจ กูสีฟ้ากริฟฟินกระดอ สีแดง50ขี้โม้จัดไอ้เชี่ย มาดิ มาดิ แค่50อ่ะ เฮ้ย ขอคิดก่อนดี หนึ่งสองสามโอเค นี่นิดเดียว เฮ้ยกิกะเกียนจัดไอ้เชี่ยสามลูกก็ 150 ดิ
There we go.
โอ้โห ยอมละ กูยอมละ เฮ้ย เดี๋ยวมันผลักตกได้นี่ โอเค หนึ่งสองสามโอเค ปล่อยแหมเฉียดฉิว ยอมให้ครั้งแรกไปก่อนนะหนึ่งสองสามดึง สองสามปล่อย50ฝีมือ ไอ้เชี่ยเฮียกูปล่อยเลย50ฝีมือ50ฝีมือ กด F to talk หัดเช็ดบ้างนะกระจกอะมองคุยแล้วไม่เห็นเลยเนี่ยคาถาพวกขี้ป๊อตเชี่ย frame rate เหลือ50นี่มันแสงแดด ว้าว ว้าว แสงแดดก็แสงแดด มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย กด F เหรอ โอเค โอเค กูรีตัวแล้วกู โอ้ spacebar ไอ้น้องอย่าเพิ่งสวัสพี่ตายละอะไรอะมีอะไร มีปัญหาอะไรชาวโลกสี่สี่กันยาสามห้องสมุดที่มีแต่หนังสือ ถือว่าหายกันนะ เรามา กับสาขาช่างยนต์นะครับพี่น้องกับช่างมันไปด้วยกันได้อยู่แล้วสมุนไพร
Did that you take it. They are interesting to
ของดีสาขาช่าง ของดีสาขาช่างยนต์หมายเลข2เฮ้ยเดี๋ยว มันใช้ได้ปะวะใช้ได้ปะวะลอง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 อ้าวดึงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ นี่ไม่ใช่ GTA บูลลี่ก็ได้ เกียร์ในวิไลอ่ะ ปีนเล่นแล้วกู โชว์ step โชว์ step โชว์ step นะว่ากูพริ้วโชว์ step <laughs> โชว์ step <laughs> เล่น เหี้ยอะไรอะ
I would spend all of my
มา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 โอเค เลิกเดือนละเลิกเดือนละ บ้านนาสงบสุขปราศจากเด็กแว้นกระโปรงไทยมาถึงนี่เลยเหรอเลิกเดือนสักทีเหอะพี่ไม่ไหวแล้วโอ้ยมีมอไซค์ให้ขับด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบ เฮียจนขนาดต้องมาคุ้ยขยะหาเศษอาหาร กินทุกวันประทังชีวะเชี่ยนอกเรื่องแล้วกูสถานที่เหมาะเจาะมากเลยหาเชือกกับเก้าอี้สักอันสวยๆกำลังดีแหมเก้าอี้มีแล้วแหละแต่เชือกก็มีแล้วโอเคครบเดี๋ยวขุดแล้วบ้องกัญชาเกรดพรีเมียมโปรแม็กจีลงไปตรงไหนวะเบิกมาร้าน20 บาทเซ็นได้ เป็นไรไปวะ ไปเลยโอ้ยเจ็บนิดเจ็บหน่อยนะเป็นไรหรอกตกขนาดนี้ขาไม่หักเก่งมากแล้วเนี่ย อย่างนี้ต้องแทงข้างหลังนะ ละคลองมาละ อ๋อกระจอกว่ะไอ้เหี้ยแม่งฟาดคนยังฟาดไปโดนเลย เอาละหมาตามาบุกละ อ๋อนี่ไม่ถึงคิวหมาตาคิวกูนี่หว่าหมาตา หมาตาเลยตัวนึง เจ็บ แย่เฮ้ยกดดอทซียูนาระไปละ อ่าฮะฮะกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นโยกหลบดิจิตอลเอ้าเฮ้ยโยกโลก เอ้ยไอ้กูเล่นอะไรกูอยากกดให้กูเล่น กูปั๊มยาสู้โอเคกูไม่ไหวกดแซกก็ได้ปะ อย่าเสียเวลาอย่าเสียวาเลย ไม่หลบเราเฮ้ยโอ้นั่นแหละยืนมัวแต่ยืนไง ไม่ไอ้กา ดูไว้จอมเวทในอนิเมะหัดหลบบ้างนี่ไปวะ ก็แค่เนี้ยโอ้ง่ายจัดเลย ง่ายจัดอะง่ายจัดอะโอ้ ง่ายจัดอะง่ายจัดอะโอ้ อะไรวะไรสาระวะ อ้าวฮะ จานอยู่ไหนวะไปไหนแล้วอ่ะจาน อ่ะจานไม่มางั้นกูขอนะ ขอยุ่งหน่อย โห รอซะนานเลย นอนรอเลย แหมจานก็ใจดีซะด้วย โอเคส่งของ ไม่ได้อยากเกรียนขนาดนั้นนี่หว่าโอ้โซ่นี่โคตร เฮ้ย สอง
There goes my wager. You're better than that!
สู้กับพวกนักเรียนต้องยืนนิ่งๆจริงๆดิวะเอาแหละดับไปแล้วหนึ่ง โอ้ยลืมไป มันกดแดดไม่ได้
Lumos.
ดูมัดที่อะไรวะ ลุกขึ้นมา วิกตอเรีย
Some big hit. I'll be dueling solo.
โซโล่
Then let's get to it.
โซโล่เลยมาเลย ต่อให้ สอง
Ready to get thrashed?
คอมโบผิด รอเคาน์เตอร์น่าจะ work กว่า work จริงว่ะ ซีฮิว
Levioso. Stupefy.
กดผิดว่ะเมื่อกี้คิดอะไรเพลินๆว่าแต่เสื้อเป็นอะไรวะเนี่ย